เอาขอกราบสบายดี และก็สวัสดีเนาะ เอฟ ซี เบิดบูสู่คนเนาะถือว่าช่วงนี้ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเบาคมคือเก่าเนาะถือว่ามามื้อนี้ ก็เป็นมื้อหนึงเนาะที่ข้าพเจ้าเนาะ กับน้องเฮือเนาะจะไปแบกไม้ เนาะอยู่ในกลางไร่เนาะไม้ที่ข้าพเจ้าตัดในเวลาทางแล้วเนาะเราจะตัดตัดเนาะเป็น ลำเป็นลำเนาะ เพื่อเราจะมาสร้างหัวอ้อมไร่เนาะแต่ว่ามามื้อนี้เนาะเราจะมา หาแบกเนาะแบกไม้แต่กลางไร่แล้วก็มาปะอยู่แคมทางพี่เนาะเพราะว่าเราจะ เฮ็ดหัวเนาะไปตามแคมทางเนาะอ้อมไร่ เนาะแต่ว่าก่อนเราจะเข้าส้มคลิปนี้เนาะข้าพเจ้าขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ช่วย อ่า กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิป และก็มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะโอเคเราจะสามารถเข้าส้มคลิปนี้แบบอ่านยาวๆกันเลย อ๋อ อันนี้แหละให้ที่ข้าพเจ้าเนาะกับน้องเฮือนได้ทาง เนาะแต่ว่าเราจะทางก็เป็นที่ อ่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะยังแต่เราจะค้นไม้เนาะค้นไม้แต่กลางไร่เนาะที่ข้าพเจ้าได้กองไว้เนาะ แต่ละจุดแต่ละจุดเนาะ เราจะค้นเนาะค้นไม้แล้วก็มาปะอยู่แคมทางเนาะแคมทางตัวนี้เพราะว่าเราจะเฮ็ดหัวอ้อมเนาะอ้อม ไร่นี่แหละ เนาะอันนี้เราก็จะมาแบกไม้ เนาะให้ข้าพเจ้าทางก็บ่หลายเนาะประมาณแต่ห้วยตัวนั้นแหละเนาะ จนฮอดเพ เนาะ จนฮอดโพน จนฮอดห้วยเบื้องนั้นเลยเนาะ เราก็ทางหลายมื้อเนาะ จึงสำเร็จในการถากทางเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราจะมาแบกไม้ เนาะ เพราะว่าวันนี้เนาะข่อยก็ได้มาแบกคนเดียวเนาะ ก็คืออยู่กองตัวนั้นแหละเนาะข้าพเจ้ากองปะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะน้องเฮือนก็มานำเนาะ มาแบกนำมาซอยอะไรเนาะ นี่เราจะไปเอาโอ้ไม้ที่ข้าพเจ้ากองอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ <coughs> นี่แหละเนาะไม้ที่ข้าพเจ้ากองปะเนาะในเวลาที่เราทาง เนาะแต่ว่ามื้อนี้เราจะแบกเนาะแบกไม้ตัวนี้ เนาะมาปะอยู่แคมทางพุ่นเนาะ <coughs> เพราะว่า เราจะเฮ็ดหัวอ้อมให้เนาะ แต่แคมทางพุ่นเนาะอยู่เทิง เนาะวันนี้เราก็ได้แบกแล้วเนาะอันนี้เราจะ มาแบกเลยเนาะ นี่ไม้ก็หลายเติบเนาะก็มีหลายๆจุดเนาะ เนาะคงเขตแถบนั้นก็มีเนาะ เฮากองปะ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้แบกเทื่อเนาะ โอ้
มันเปียงจะไกลเด็กเตย
เนาะโอเคเนาะถือว่าเฮาก็ได้อ่าแบกไม้เนาะขอโทษนะเฮาก็ได้แบกไม้ได้ส่ำนี้เนาะ ก็ได้บ่หลายแล้วก็มีอีกอยู่เทิงอีกหน่อยหนึงเนาะ เพราะว่า หลังจากเฮาแบกมาแต่พุ่นแล้วก็มาปะอยู่ครึ่งกลางไร่นี้เนาะแล้วก็เฮาแบกอีกแต่หั้นจึงมาฮอดพี่เนาะฮอดทาง เนาะ เฮาก็แบกได้ประมาณนี้ เพราะมันเมื่อยเนาะ แบกบ่ไหว พร้อมทั้งเจ็บบ่าไหล่พร้อมเนาะ ในการเอาเฮือนเพิ่นก็ไปขุดมันเนาะ ข้าพเจ้าก็ได้แบก เนาะแบกขึ้น เนาะเบื้องนี้ เนาะ แบกคนเดียว เนาะ เนาะเฮาแบกได้ก็ประมาณนี้ เนาะ ตัวใหญ่นี่เนาะ แต่ว่าลำตัวน้อยๆนี่เราจะเฮ็ดเป็นห้าวเนาะแต่ว่าตัวใหญ่นี่เนาะลำใหญ่ เนาะเราจะตัดตัดสั้นๆเนาะประมาณสองเมตร เนาะหรือว่า เมตรปลายเนาะ เราจะตัดในตัวนี้นี่จะเฮ็ดเป็นเสาเอาเนาะ จะซักเสาเนาะจะพังเอาประมาณนี้เนาะจะตัด เนาะตัดประมาณนี้ เราจะพังตัวนี้เฮ็ดเป็นเสาเอาเนาะเป็นหลักว่าซั่นซะ เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ไปขุดมันก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะเตรียมกลับบ้านเลยเนาะเตรียมเมือบ้าน เพราะว่าน้ำเราก็บ่ได้ถือเนาะหิวน้ำ อยากกินน้ำ อ๋อโอเคเนาะถือว่าผ่านการมาแบกไม้ เนาะจาก กลางไร่เนาะมาปะอยู่แคมทางเนาะ คือดังทุกคนเห็นเนาะในคลิปนี้นี่แหละเนาะเราก็ได้ รีวิวเนาะ ก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะผ่านการเคลื่อนไหวในมื้อนี้เนาะของข้าพเจ้ากับน้องเฮือน เนาะก็สิสิ้นสุดลงเพียงบ่นี้เนาะแต่ว่าก่อนเฮาสิอำลาพาจาก F เนาะข้าพเจ้าขอให้ อ่า เอฟ ซี ทุกคนเนาะถ้าถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์เนาะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ เนาะเพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปและก็มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไป เนาะสำหรับคลิปนี้แม่นจบลงเพียงบ่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอาขอขอบใจ
ขอขอบใจ